โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้ไปส่งปูนกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> ก็เลยมีเวลามาทำคลิปวิดีโอต่อนะครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอคลิปนี้ผมจะพามาดูการไล่วงจรไฟระหว่างกระแสไฟฟ้าจากกล่อง ECM แล้วก็ไปที่หม้อแปลงไฟขั้นสุดท้ายนะครับ ที่เราเรียกกันว่าคอยล์จุดระเบิดนะครับหม้อแปลงไฟขั้นสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเช็คหม้อแปลงไฟขั้นกลางนะครับ ขั้นที่สองไปหาหม้อแปลงไฟขั้นสุดท้ายขั้นที่สามนะครับหมายความว่ามาเช็คกระแสสายไฟที่เดินทางจากกล่อง ECM หรือกล่อง ECU นี่แหละครับ เพื่อแปลงไฟไปหาหม้อแปลงไฟขั้นสุดท้ายให้เป็น 25,000 โวลต์เพื่อให้จ่ายกระแสไฟให้หัวเทียนนะครับ ประมาณ 20,000 โวลต์นะครับนี่ครับมาเช็คกันดูโดยการใช้มัลติมิเตอร์นะครับผมใช้มัลติมิเตอร์ปรับย่านวัดมาที่คูณ 10 นะครับ หรือจะลองคูณ 100ก็ได้ก็น่าจะได้เหมือนกันแหละ <laughs> ผมต้องการดูว่าเข็มวัดเนี่ย ถ้าเอาเข็มวัดมาจิ้มใส่กันอย่างนี้แล้วมิเตอร์มันขึ้นก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ นี่นะครับโอห์มมิเตอร์นะครับ ปรับมาที่ตำแหน่งโอห์มนะครับ ไม่ได้อ่านค่าอะไรมากมาย แค่ดูว่ามันขึ้นถึงกันก็โอเคนะครับ แสดงว่ามิเตอร์นี้ใช้งานได้นะครับ ถ้าเราเอาสายสีดำกับสายสีแดงของมิเตอร์มาจิ้มใส่กันอย่างนี้แล้วเข็มมิเตอร์ขึ้น แสดงว่ามันเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ตอนนี้เราต้องการอ่านการเชื่อมต่อของสายไฟเฉยๆว่า <coughs> ถ้าเราจิ้มปลายสายข้างหนึ่งแล้วไปจิ้มปลายสายข้างหนึ่งแล้วมันเชื่อมต่อถึงกันก็แสดงว่าสายมันไม่ขาดนะครับนี่การเช็คสายไฟขาดผมจะมาผูกเอาไว้ที่ปลายสายของ <coughs> ขั้วบวกของคอยล์จุดระเบิดนะครับขั้วบวกของคอยล์นะครับจิ้มปลายสายของขั้วบวกของคอยล์เส้นหนึ่งนะครับ จะเอาสีดำหรือสีแดงก็ได้นะครับ มาจิ้มเอาไว้เฮ้ยจิ้มไม่ได้ทำมือเดียวมันไม่ค่อยถนัดเนอะผูกเอาไว้แล้วนะครับ ผูกเอาไว้แล้วนะครับ ผูกปลายสายขั้วบวกของคอยล์จุดระเบิดแล้วครับ คอยล์จุดระเบิดขั้วลบก็จะยึดติดกับโครงอยู่แล้วนะครับ โครงรถนะครับ คอยล์จุดระเบิดของรถเก๋งก็จะเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ จะทำงานเหมือนกันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคอยล์รุ่นเก่าของรถเก๋ง คอยล์รุ่นเก่ารถเก๋งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คอยล์จุดระเบิด แต่มีสี่หัว จะมีหัวเทียนออกมาสี่เส้นเท่านั้นเองนะครับ แต่อันนี้เป็นคอยล์มอเตอร์ไซค์ก็เลยมีหัวเทียนมาแค่หัวเทียนก็จะออกมาแค่เส้นเดียวนะครับ หัวนกกระจอกนะครับ หัวเสียบนี่เราเรียกชื่อเดียวกันว่าหัวนกกระจอกครับสำหรับหัวเสียบของเขี้ยวหัวเทียนนี่ ถ้ามันหลวมมันก็จะทำให้หัวเทียนจุดประกายไฟได้ไม่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับภายในหัวนกกระจอกนี่นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับรถเก๋งด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูปลายสาย มาดูการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ถ้าเราไปจิ้มที่ตัวเรือนก็เข็มก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่เข็มกระดิกขึ้นอย่างนี้นะครับ ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ ทีนี้เราจะหาปลายสายของเส้นนี้นะครับ ว่ามันไปโผล่ตรงไหนนะครับ ปลายสายของเส้นนี้นะครับ สีจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ช่างที่เขาจะตัดต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นดำเหลือง ตัวนี้เป็นแดงเขียวอะไรแดงดำไปแล้ว ไม่เป็นไร เราต้องการหาปลายสายเฉยๆนะครับ เราไปจิ้มแถวๆนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นไหม มันขึ้นได้ไง มันเชื่อมมาถึงกันวะ เชื่อมถึงกันหลายเส้นเลยแฮะ <laughs> สูตรไหนอีก <laughs> แสดงว่ามันเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่อง ECM นะครับ ปกติแล้วเส้นนี้ นี่ จะต้องขึ้น ขึ้นนะครับ เส้นนี้นะครับ มิเตอร์ขึ้น แสดงว่าเส้นนี้นะครับ ยังเดิมอยู่เป็นดำดำขาว ดำเหลือง ดำเหลืองหรือดำขาว สีมันเริ่มซีดไปแล้ว ก็เป็นเส้นนี้นั่นแหละ นี่มาโผล่ตรงนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าที่จะแปลงไฟมาจากกล่อง ECU นะครับ แปลงไฟมาจากกล่อง ECU เพื่อไปแปลงไฟให้หม้อแปลงขั้นสุดท้ายแปลงไฟให้หัวเทียนนะครับ หม้อแปลงไฟขั้นที่2นะครับ เป็นสายไฟเส้นสีดำเหลืองครับ หม้อแปลงไฟขั้นที่2แล้วก็ไปบอกให้หม้อแปลงไฟขั้นสุดท้ายที่เราเรียกกันว่าคอยจุดระเบิดครับ แปลงไฟให้หัวเทียนอีกครั้งหนึ่ง โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอในการตรวจสอบหาสายไฟว่ามันเป็นเชื่อมต่อถึงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าสายไฟเส้นนี้ขาดเข็มมิเตอร์ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ระหว่างการเดินทางจากหม้อแปลงไฟตัวนี้ เพื่อไปหาหม้อแปลงไฟขั้นสุดท้ายนะครับ ศัพท์ช่างเราจะเรียกว่าคอยจุดระเบิดนะครับ เราก็เรียกง่ายๆว่าหม้อแปลงไฟก็ได้นะครับ นี่ครับสายไฟ ถ้าสายไฟเส้นนี้ขาดมิเตอร์ที่เราวัดไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับสำหรับการวัด การสาย วัดการหาขาดการขาดของสายไฟเฉยๆครับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ เปิดทบทวนดูหลายๆรอบนะครับ โอเค หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ครับ ครับ